สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมแล้วก็ช่องเดินป่านาเปะด้วยนะคะแม่แม่ทุกคนวันนี้หนูเนี่ยเดินทางเข้ามาที่ป่าเหมือนเดิมเลยเช่นเคยมาคนเดียวนะพี่ๆเพราะว่าหลังจากที่คุณลุงสมหมายเนี่ยเป็นองครักษ์ส่วนตัวของหนูเนี่ยเนาะที่ว่าหนูได้ไปเจอคุณลุงในป่า คนป่า คุณลุงได้ไปทำงานที่เมืองลับแล แล้วก็ได้กลับ ได้มีโอกาสมาเดินป่ากับหนูอยู่ช่วงหนึ่งไปไหนมาไหนกับคุณลุงนะคะ คอยเป็นองครักษ์ให้ไม่ให้ เกิดภัยอันตรายแต่ตอนนี้คุณลุงไม่ได้มาเดินด้วยแล้วเพราะว่าคุณลุงไปอยู่ป่าดิบชื้นฝั่งพม่านะคะพี่ๆป่าดิบชื้นฝั่งพม่าที่หนูไปเนี่ย เกือบฝั่งพม่าเลยก็ว่าได้หนูไม่แน่ใจว่ามันเข้าเขตหรือยัง มีหมู่บ้านเล็กๆอยู่ในหุบเขาตรงนั้นนะคะพี่ๆหนูยังไม่เคยเข้าไปหรอกแต่มันไกลมากแล้วก็อันตรายมันมีงูเหลือมยักษ์ด้วยพี่ๆแบบตัวใหญ่ๆเยอะเยอะอะค่ะพี่ๆมันเป็นป่าดิบชื้นมันอันตรายทั้งสัตว์ป่าใหญ่สัตว์เล็กสัตว์น้อยแล้วก็ รวมถึง คนไม่ดีด้วยอะค่ะพี่ๆหนูก็เลยไม่ได้ไปไปที่หมู่บ้านนั้น คือที่เปิดคลิปมาเนี่ยหนูจะเกริ่นให้คร่าวๆให้ฟังว่าที่สาเหตุที่ต้องมาเดินป่าคนเดียวนะพี่ๆเดี๋ยวหลายๆคนเนี่ยจะเป็นห่วงเอาพี่ๆ เอฟ ซี หลายคนก็เป็นห่วงนะแม่ๆบางทีแม่ๆ เอฟ ซี เห็นเหมือนเป็นลูกเหมือนลูกเหมือนหลานแบบนี้ก็ทำเอานอนไม่หลับนะพี่ๆก็มีคนที่เป็นห่วง ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยหนูก็เลยต้องเกริ่นคร่าวๆให้ฟังก่อนว่า ก่อนหน้านี้หนู มีองครักษ์ส่วนตัวอยู่ก็คือเป็นคุณลุงสมหมายนี่แหละแต่คุณลุงเนี่ยต้องไปอยู่ที่นั่นหนึ่งเดือน หลังจากนั้นเดี๋ยวคุณลุงก็จะกลับมาเดินกับหนูเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้หนูอาจจะต้องเดินเข้าป่ามาคนเดียวก่อน แต่ก็ต้อง อ่าขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงเข้ามาด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยววันนี้จะพาพี่พี เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปป่าเพื่อที่ว่า จะไป จุดที่เอ่อ อ๋อมเนี่ย เคยไปเจอ กับองครักษ์ นะคะพี่ๆซึ่งเป็น พี่ เอฟ ซี จำจุดที่อ๋อมเคยไปเจอชุดองครักษ์ได้ไหมที่อ๋อมคิดว่าเป็นชุดลุงสมหมายน่ะ อ๋อมว่าจะไปตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ๆถามว่าไปทำไมนะคะอ๋อมเคยเดินทางไปที่นั่นแล้วก็ไปเจอกับผู้ทรงศีลแถวๆนั้นนะคะทุกคน เผื่อ จะไปดูหน่อยว่าสรุปแล้วตรงนั้นน่ะมันเป็นจุดเอาไว้ทำอะไรหรือว่ามีใครอยู่กันแน่นั่นเองนะคะทุกคนหนูน่า เอฟ ซี น่าจะจำไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าหนูเดินมานานแล้วล่ะ แต่ระหว่างทางเนี่ยจะเป็นโขดหินเป็นทางขึ้นไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ เอฟ ซี ไปดูว่าจุดที่เจอชุดองครักษ์ตรงนั้นยังเจออยู่ไหม แล้วก็มีใครอยู่กันแน่ หรือมีผู้ทรงศีลอยู่ หรือมีคนไม่ดีอยู่นะพี่ๆที่พาไปดูเราจะได้ไขข้อสงสัย เพราะว่าวันใดวันหนึ่งเราจะต้องเดินผ่านที่นั่นอีกแน่นอนนะคะทุกคน ไป เดี๋ยววันนี้เริ่มออกเดินทางกันไปเลยดีกว่าพี่ๆเดี๋ยวจะเป็นการเสียเวลา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ใครอยาก support แนะนำไม่กดข้ามโฆษณานะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนนะคะ พี่ๆสามารถอุดหนุนกล้วยม้วนหนูได้ถุงละห้าสิบบาท สี่ถุงส่งฟรี มีเผือกทอดอบน้ำผึ้งกล้วยม้วนอบน้ำผึ้งเผือกทอดถุงละหกสิบบาท สี่ถุงส่งฟรีนะคะ เอ่อ ถ้าใคร สนใจผ้ายันพ่อปู่ตอนนี้ยังหลงเหลือยังมีอยู่นะคะพี่ๆยังมีอยู่แต่เหลือจำนวนน้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะถึงเดือนธันวาหรือเปล่านะคะพี่ๆยังเหลืออยู่แต่ไม่รู้จะเหลือถึงเดือนหน้าหรือเปล่าใครที่จองไว้หนูก็จะเก็บไว้ให้ ส่วนคนที่ยังไม่ได้จองนะคะพี่ๆสามารถจองเข้ามาได้ก่อนที่จะเต็ม ถ้าหากเต็มแล้ว อ๋อมจะปล่อยให้กับคนที่พร้อมโอนก่อนนะคะพี่ๆคนที่พร้อมโอนก่อนนะคะ ใครที่สั่งเขามาไว้จองไว้แต่ว่า ยังไม่สะดวกโอน สามารถโทรมาบอกได้ยังไม่สะดวกโอนจะเอาเดือนไหนวันไหนแจ้งได้นะคะหนูจะเก็บไว้ให้ แล้วก็ใครที่จองไว้สามารถโอนได้เลยนะคะ เพราะว่าหนูเตรียมจะส่งแล้วนะคะ จะส่งตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเลยนะคะ จะส่งของทั้งอาทิตย์เลยนะคะพี่ๆทยอยส่งให้พี่ๆ เอฟ ซี เรื่อยๆนะคะ ทุกคนจะได้อ่าลายเจิมจากมือพ่อปู่เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ แต่ที่เหมือนกันคือจะมีตัวอักขระที่เป็นตัวเลขนะคะพี่ๆที่ได้ไปสี่ตัวนะคะ หนูว่าน่าจะเหมือนกันนะ เพราะว่าจากที่หนูเปิดดูของตัวเองแล้วก็ของน้องต้นไม้แล้วก็ของพี่แฝดเล็กนะคะสามคนได้ลวดลายไม่เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ได้คือตัวเลขนะคะคำอวยพรก็จะไม่เหมือนกันนะคะพี่ๆบางคนก็เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ผืนละเข้าค่าเช่าบูชาผืนละหกร้อยแปดสิบบาทนะคะพี่ๆหกร้อยแปดสิบบาท ใครอยากได้สายสิญจน์ไปเฉยๆก็ได้ก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่จริงๆแล้วในหกร้อยแปดสิบบาทก็มีสายสิญจน์ให้นะคะพี่ๆใครสนใจก็โทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ห้า หรือว่าจะทัก ไอ ดี แอล อี เค ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ สี่ มาก็ได้ค่ะ หรือจะทักเพจเดินทางสไตล์แอมมาก็ได้ บัญชีจะมีบัญชีเดียวนะคะ เป็นบัญชีหนูไม่ก็บัญชีพี่แฝดเล็ก แต่ส่วนมากจะเป็นบัญชีหนูนะคะทุกคน ชื่อหนูชื่อจริงว่าพิไลพรพรหมเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าโอนถ้าขึ้นชื่อนี้ก็เป็นชื่อหนูนะคะ พิไลพรพรหมเสมอ แต่หนูไม่สามารถบอกหมายเลขบัญชีผ่านช่องทางนี้ได้นะคะ พี่ๆต้องทักหรือโทรบอกหนูส่วนตัวนะคะ โอเคไปทุกคนเดี๋ยวเริ่มออกเดินทางนะคะ ไม่รู้ว่ายังมี เอฟ ซี จำ เส้นทางนี้ได้อยู่ไหม ที่ว่าหนูชอบเดินตามแนวแป๊บขึ้นไปอะค่ะพี่ๆ ทางนี้แหละ ชาวบ้านเนี่ยเขา ต่อแป๊บขึ้นไปเอาน้ำข้างบนนะคะบนภูเขา สูงมาก นะคะ เดี๋ยววันที่หนึ่งมกรานะคะ หรือว่าวันที่สามสิบธันวาหนูจะรวบรวมเงินที่หนูเช่าบูชา ของเช่าบูชาที่ว่าพี่พี เอฟ ซี เช่าบูชาของพ่อปู่มาเนี่ยหนูจะรวบรวมเงินไปให้ที่วัดที่กำลังสร้างนะคะ เป็นวัดเล็กๆนะคะพี่ๆที่มันยังสร้างไม่เสร็จสักทีหนึ่งอะเนาะหนู หนูเลยอยากจะทำบุญที่วัดนั้น อาจจะไม่ได้ช่วยสร้างให้เสร็จเลย แต่ว่าก็อย่างน้อยอะค่ะพี่ๆต่อเติมนิดหน่อยก็ยังดีนะ เป็นวัดที่ ไร้กระแสนั่นเอง เป็นวัดเล็กๆเนาะ วัดเล็กๆ น่าจะเข้าไปทางนี้นะ หนูได้ ขออนุญาตพี่พี เอฟ ซี นะคะ คือที่พี่พี เอฟ ซี เช่าเช่าบูชาผ้ามา หนูได้นำเงินส่วนหนึ่งนะคะไป บริจาคให้กับผู้พิการด้วย ซึ่ง ได้โทรมาติดต่อมาคุยกับหนูแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ หนูได้ส่งเป็น รถวีลแชร์นะคะ ไปให้ ไปให้พี่เขานะ เป็นผู้พิการทางด้านสายตา แล้วก็เป็น เอฟ ซี หนูเองนะคะ เป็น เอฟ ซี เอง แล้วก็ได้โทรติดต่อ ที่ผ่านมาก็คุย เคยคุยกับพี่ เอฟ ซี เรื่อยๆ นะคะ เคยคุยมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ อาการแย่ลงก็เคยขาดรายได้เนาะ หนูก็เลยได้ร่วมทำบุญไปนะคะพี่ๆ ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ให้ เป็น ผ้ายันพ่อปู่ ฟรีๆนะคะพี่ๆ ฟรีๆเลย เพราะว่า บางคนอยากได้จริงๆอะเนาะ แต่ว่าไม่มีเงินเลยอะทุกคน อยากได้จริงๆแต่ไม่มีเงิน สามารถทักเข้ามาคุยกับหนูได้นะคะ ส่วนพี่ เอฟ ซี คนไหนที่มีทรัพย์กำลังพอก็ ก็ ก็ ก็เช่านะคะพี่ ส่วนใครที่ไม่มีทรัพย์กำลังเนี่ย แจ้งหนูได้นะคะพี่ บางคนเข้ามาขอผ่อน หนูก็ไม่ ไม่เก็บนะ คนที่มาขอผ่อนหนูให้ไป เฮ้ย คนไหนเข้ามาขอผ่อนหนูก็ให้ฟรีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหนูรู้ว่าไม่ได้มีทรัพย์ที่จะ ซื้อนะคะ แต่ขอคนที่ไม่มีจริงๆเนาะไม่ใช่ว่า มี สองแขนสองขาสองมือมาขอเฉยๆนะคะ ทุกคนต้องทำงานเนาะ หนูให้นะพี่ๆหนูให้ แต่ขอ คุยกันดีๆเปิดกล้องคุย เล่าเหตุการณ์ต่างๆที่ว่าอยากได้แล้วก็ถึงทำไมถึง ไม่มีอะไรแบบนี้ค่ะ คนคะระหว่างทางที่หนูเดินมาเนี่ย หนูได้ยินเสียงเหมือน มีเหตุการณ์ต่อสู้กันในป่า ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใคร เราก็เลยต้องเร่งฝีเท้านิดนึง เพื่อที่ จะหนีจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด เพราะว่าเกรงจะโดนลูกหลงนะคะพี่ๆ ไปไปกันต่อ จริงๆหนูเดินตามท่อแป๊บมานะคะพี่มันจะอยู่ฝั่งทางนู้นมันจะเป็นป่า แต่หนูจะเดินตรงมันจะมีเส้นทางมาอยู่ ฝั่งฝั่งด้านนู้นก็เป็นเส้นทางอีกเส้นหนึ่งนะ แต่ตรงนี้หนูอยากเดินมาเพราะว่ามันติดกับน้ำด้วยค่ะพี่ๆข้างล่างจะเป็นน้ำตกนะ เนี่ยเดินตามทางน้ำนะนี่ก็เป็นทางน้ำ แต่ก่อนตรงนี้มันยังไม่มีน้ำตกพี่แต่ก่อนตรงนี้มันยังไม่มีน้ำตก คนก็เลยต้องต่อแป๊บ นะขึ้นไปบนยอดเขาไปเอาน้ำบนยอดเขามาใช้แต่พอ ยี่สิบปีสามสิบปีผ่านไปเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์มันจะมีน้ำตกตรงนี้คนก็เลยไม่ต้องไปต่อแป๊บตรงนู้นแล้วก็ใช้ท่อตรงต่อ ตรงนี้ไปได้เลยก็เลยไม่ได้ใช้น้ำบนเขากันนะคะพี่ๆ แต่ว่า น้ำบนเขาที่ว่าไหลลงมาเนี่ยก็ต้องรอหน้าแล้งเอ้ยต้องรอหน้าฝนตลอดนะพอหน้าแล้งมาน้ำก็ขาดแคลนเหมือนกันค่ะพี่ๆบนเขา สำหรับพี่พี่ เอฟ ซี คนไหนที่ติดต่อหนูไม่ได้ ถ้าโทรแล้วยังไม่ติด ทักมาไม่ตอบนะคะพี่ๆแสดงว่าหนูเข้าป่านะคะ หรือว่าถ้าโทรติดมันก็จะถ้าอยู่ในป่ามันจะมีสัญญาณบางทีนะพี่ๆถ้าขึ้นไปที่สูงๆหน่อยนะมันจะมีพอมีขีดสองขีดนะมันจะลอยมากับอากาศอยู่นะขีดสองขีด มันก็ยังพอติดบ้างแต่มันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นแล้วหนูอาจจะยังไม่ได้รับนะคะ ถึงโทรติดแต่ว่าแบบ มันอาจจะหนูอาจจะยังไม่ได้รับ ใครที่ หนูยังไม่ได้โทรมาแล้วหนูยังไม่ได้โทรกลับโทรซ้ำใหม่อีกวันหนึ่งได้นะคะ โทรมาซ้ำใหม่อีกวันหนึ่งได้ อุ๊ย มาเจอ กิ่งไม้มีลักษณะคล้ายๆกับ หัวม้านะพี่พี่ ไปซูมให้ดู เหมือนไหม พี่เหมือนไหม ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนั้น ทำไมมันดำๆ เป็นกิ่งไม้นะ แต่แค่มีลักษณะเหมือนหัวอะไรสักอย่างแต่จริงๆมันคือตอไม้นะคะ มันคือตอไม้นะคะทุกคน อืมตกใจหมดเลยนะ มันแวบนะมันเห็นในลูกตานะพี่ๆมันรู้สึกว่าเวลาเราเดินแล้วมันจะอยู่หางตาเราเราก็มันรู้สึกว่าสะดุดตาก็เลย แวะดู แถบป่าที่นี่หนูก็เคยมาเจอกับท่านชีปะขาวนะ วันนี้หนูไม่ได้พกของกินมาเพราะว่าตอนบ่ายหนูต้องรีบกลับไปแพ็คของหนูก็เลยจะกลับไปกินข้าวที่บ้านหนูไม่ได้ห่ออะไรมาเลยนะพี่ๆหนูมาตัวเปล่ากับน้ำนะคะ แล้วก็ไม่ได้เอาขนมขนมมาเลยนะเพราะหนูไม่ได้ไปป่าแถบคนที่มีคนป่าอยู่นั่นเองนะคะทุกคน ปกติจะพกของขนมติดตรงติดตัวมาแต่วันนี้ไม่ได้พกมาเลยเพราะว่ารีบนะเมื่อเช้า ก็ไม่ได้แวะร้านค้าเลยปกติถ้าแวะร้านค้าก็จะซื้อติดกระเป๋ามาบ้างนะคะ ก็แล้วแต่ บางครั้งเนาะพี่ๆเราไม่ได้เอาอะไรติดตัวเสมอมาเสมอไป บางทีอาจจะไป เจอคนป่าคนตรงคนป่าอะไรไม่อ่ะพี่ๆ เราค่อยเอามาให้เขาครั้งหน้าก็ได้เนาะรู้แหล่งที่เขาอยู่แล้ว อืม เห็ดอันนี้มันคล้ายๆกับ อะไรนะพี่ๆมันคล้ายๆกับอะไรนะปะการังนะ ปะการัง เมื่อกี้นะมีคน เดินมาแต่ไม่เจอหนูนะพี่ๆเขาเดินผ่านหนูโดยไม่ทักไม่ทายเลยนะ ไม่รู้ว่า เขาเป็นใครนะ ในมือถืออาวุธ แล้วก็เอาหมาไปด้วยนะพี่ๆ ขนาดหมายังไม่เห่าหนูเลยอ่ะ เขามองไม่เห็นหนูเหรอ ทำไมเขามองไม่เห็นหนูอ่ะ หนูไม่ได้แอบเลยนะเมื่อกี้หนูตั้งใจจะทักทายเขาแต่เขาไม่พูดด้วยแต่หนูไม่ได้หยิบกล้องเพราะหนูกลัวว่าเขาจะเขาจะไม่อนุญาตให้ถ่ายเนาะพี่ๆถ่ายใครสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แต่พอหนู วางกล้องแล้วหนูก็พูดคุยกับเขาไปไหนคะพี่แล้วเขาก็ ไม่ได้ยินแล้วก็เมินแล้วก็เดินไปเลยแล้วเขามองไม่เห็นหนู โอ๊ย ตกใจ คนถืออาวุธมาด้วยนะมองไม่เห็นหนูเลยหมาก็ไม่เห่านะหมาก็มองไม่เห็นหนูเหมือนกันไม่ปกติถ้าหมาถ้ามันไปเจอใครมันจะมันเดินเข้ามาดมมาอะไรเงี้ยเนาะพี่ๆหมาก็เดินมุ่งหน้าไปกับคนโดยที่แบบ ไปแล้วนะไปทางนู้นละ เฮ้ยเขา ทำไมมองไม่เห็นนะ โอ้ปวดหัวเลยเจอแบบนี้นะ งงไปเลยนะพี่ๆตอนนี้หนู เดินตามเขาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ หายไปแล้ว เดินมาจนสุดทางแล้วนะพี่ๆหนูไม่รู้ว่าเขา ไปแยก ป่าทางไหนแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไร เขาอาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้เนาะ เขาอาจจะเป็นคนไม่ดีแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะคุ้มครองเรา อาจจะคุ้มครองเราอยู่ก็ได้ คิดในแง่ดี นะพี่ คิดว่า เจ้าป่าเจ้าเขาคงคุ้มครองเราไว้ไม่ให้เขาเจอเราหรือเปล่า อืมก็คิดได้หลายแง่มุมก็พี่พี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เนาะ เออ เขาเดินไปแล้วนะพี่ๆหนูตามมาไกลอยู่แต่ว่าไม่เจอแล้ว มากันสามคนถือมีดกันคนมามาคนละเล่ม แล้วก็หมาอีกสองตัว หมาก็ไม่เห่าไม่แอะสักนิดเลยนะพี่ๆไม่เดินมันแปลกมากมันเจอคนที่แปลกหน้ามันน่าจะมานะพี่ๆว่าไหม น้อยคนนะที่จะเดินไปเลยโดยที่แบบ ไม่มองเราไม่อะไร แปลกมากไม่มองเลยนะพี่ๆหนูเรา พี่ไปไหนกันคะหนูถามอย่างเงี้ยหนูทักเขาหนูทักเขาเลยนะหนูแบบ หนูยิ้มให้เขานะแบบหนูคิดว่าเป็นเอ่อ คนหาหน่อไม้พี่ๆหนูไม่ได้ถ่ายเนาะตอนนั้นหนูปิดกล้องแล้วหนูก็เดินต่อเดินเดินแล้วหนูก็จอดเอ้ยใครเดินมาตามหลังวะหนูก็เลยจอดปุ๊บ กำลังกำลังว่าจะถ่ายคลิปหนูว่าเอ้ยเขาน่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าเป็น เป็นคนที่ในหมู่บ้านน่ะเนาะ แต่หนูไม่รู้จักหรอกว่าใครอ่าหนูก็เลยวางกล้องก่อนเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวนะถ้าเป็นคนในชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยหนูก็ไม่กล้าถ่ายเนาะแบบหนูก็เลยปิดกล้องไว้ก่อนแล้วก็ถามว่าพี่ไปไหนกันคะแล้วหนูก็ยิ้มให้แล้วเขาก็เดิน เฉย หน้านิ่งเลยนะพี่ๆเออ แปลกมากเหมือนแบบไม่ได้ยินเราพูดนะไม่ใช่ว่าได้ยินแต่เมินนะไม่ใช่คนเมินนะพี่ๆแต่เป็นแบบออกแนวแบบว่าไม่รู้เลยว่าเรายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ หนูก็เลยเอ้า ทำไมไม่คุยหนูก็เลยเอ้าแล้วหนูก็ แล้วหนูก็มองตามเขาหนูก็ถามว่าพี่ เขาก็ไม่หัน หนูก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายพี่ เอฟ ซี ดูตะกี้หนึ่งได้หน่อยหนึ่ง ก็เดินเฉยหมาก็ไม่หงไม่เห่าไม่พูดจาไม่ทักไม่คุยอะไรเลย แปลกมากถ้าเป็นคนที่ มนุษยสัมพันธ์ดีอ่ะก็จะ ก็จะพูดคุยเนาะพี่ๆเออเขาอาจจะ ไปหาของป่าหรือไปอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นพรรคพวกของใครหรือเปล่า เป็นคนไม่ดีนะมากันสามคนอะไรอย่างนี้ ไม่เป็นไรพี่คลิปนี้ก็ถือว่าเป็น อุทาหรณ์ให้เรานะไม่อยากไปทักใครมั่วซั่วนะต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะว่า เขาเป็นมายังไงนะ เราก็เผลอไว้ใจคิดว่าเขาเป็นคนดีเพราะว่าทางนี้กำลังจะทางจะขึ้นไปด้านบนพอดีทางเดียวกันที่หนูจะไปนะ สรุปพอขึ้นมาก็ตามเขาไม่ทันแล้วนะหายไปแล้วหรือเป็นผีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่พี่ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูปิดคลิปไว้ดีกว่าเดี๋ยวหนูมาต่อคลิปนี้ อี พี สองดีกว่า หรือว่าต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าฝนจะตกว่าจะได้ถ่ายต่อหรือเปล่าแต่ก็จะเดินเรื่อยๆไปให้ถึงจุดหมายที่จะไปวันนี้นะคลิปนี้ก็ถือว่าได้มาเจอกับเหตุการณ์เรื่องราวนี้นะคะพี่ๆ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าหนูจะถ่ายคลิป อัปเดตให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูเรื่องราวเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปของใครลุงสมหมาย ท่านผู้นำพงษ์ พี่แฝดหรือว่าจะเป็น ใครต่างๆน้องทิพย์คนในป่าหนูจะตามเก็บทุกเรื่องราวที่พี่ๆ เอฟ ซี ยังค้างคาที่ยังถามกันเข้ามาอยู่แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปที่ค่อยๆไปทีละ ทีละคนนะพี่ๆว่าเอาที่หนูสะดวกว่าหนูจะได้ไปหาวันไหนนะคะทุกคนหรืออยากให้เป็นไหนไปทำอะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปทุกๆวันเลยนะคะสวัสดีค่ะ